มีภารกิจเอาอาหารไปให้ปลาร้านะคะ
นี่ทำไมใส่ขาผิดมา ปลาร้า ไป ไป
ปลาร้าของพุดจีบ ตัวใหญ่มาก
ตอนเอามาตัวเล็กนิดเดียวเอง
มันไอ้นี่ ปลาร้าลบ แม่มันไม่หลบ <laughs> หลบไปจ้า จะให้อาหารจ้า <laughs> ปลาร้าหลบเลย เออหลบนั่นแหละ
เก่งมาก